สงกรานต์ เตชะณรงค์ จ่อพาสาวคนใหม่เปิดตัวที่บ้าน แต่หงายครอบครัวบอกแบบนี้ เป็นประเด็นที่หลายคนยังคงจับตาอยู่ในตอนนี้สำหรับประเด็นการเลิกราของนางเอกสาวแมทภีรนีย์กับสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังมีเพจดังออกมาหย่อนระเบิดอีกว่าเห็นสงกรานต์ควงดาราสาวมอที่ไม่ใช่แมท ล่าสุดวันนี้ 24 เมษายน ทีมข่าวออนไลน์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมทนั้นยังไปไปมามาบ้านของฝ่ายชาย โดยข้าวของอะไรก็ยังอยู่ ส่วนเรื่องร้านไอติมก็ยังทำอยู่แต่ก็มีประเด็นร้อนแรงเมื่อฝ่ายชายเองมีท่าทีพยายามจะพาสาวคนใหม่เข้ามา แต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่อยากรับรู้เสียแล้ว โดยขอเป็นแอฟและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มา